เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณนูรี ตัวเธอเองเนี่ยอาศัยอยู่ที่ปัตตานี บ้านของเธอเนี่ยจะติดอยู่กับสะพานแห่งหนึ่ง ซึ่งสะพานแห่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดเชื่อมระหว่างปัตตานีกับนราธิวาส และจะมีแม่น้ำสายบุรีเนี่ยไหลผ่าน ผู้ฟังท่านใดแถวนั้นเนี่ยแหละครับที่อาศัยอยู่เนี่ยอาจจะต้องรู้จักอย่างแน่นอน เรื่องนี้ต้องพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 30 กว่าปีครับ สมัยก่อนที่สะพานนี้เนี่ยจะสร้างเสร็จ คือเดิมทีมันจะเป็นสะพานเก่าๆครับ ไม่ได้มีดีอะไรอย่างทุกวันนี้ ซึ่งมีอยู่เช้าวันหนึ่ง เวลาประมาณ6 โมง มีผู้หญิงคนหนึ่งวัยน่าจะไม่เกิน 30 ครับ เป็นคนไทยพุทธ ขี่รถมอเตอร์ไซค์อยู่บนสะพาน แล้วดันเกิดมี10 ล้อนี่แหละครับ เสียหลักพุ่งชนเธอ จนรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นนั่นแหละครับพลิกคว่ำตกลงไปในแม่น้ำ ทั้งคนทั้งรถ สมัยนั้นนั่นแหละครับ ที่กั้นราวสะพานมันไม่ได้สูง ก็เลยตกไปทั้งคนทั้งรถด้วยเลย ในตอนที่คนกับรถตกไปในน้ำเนี่ย รถบรรทุกคันนั้นที่ชนเข้ากับเธอนี่แหละครับ ก็ได้ตกลงไปตามเช่นเดียวกัน และปรากฏว่า ท้ายของรถบรรทุกนั่นแหละครับ พอมันจมน้ำเนี่ย มันได้ไปทับร่างของผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ ลักษณะเหมือนกับเอาตะกร้าสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ ไปขังแมวเอาไว้อย่างนั้นเลย หลังจากเกิดอุบัติเหตุนี่แหละครับ ไม่นาน ก็มีชาวบ้านเนี่ยพยายามที่จะกระโดดน้ำลงไปช่วย แต่พอดำลงไปเนี่ยจะได้ยินเสียงทุบเหล็กท้ายรถเหมือนกับประมาณว่าขอความช่วยเหลือครับ ดังตึงตึงอยู่ใต้น้ำชาวบ้านเนี่ยก็พยายามช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าติดตรงที่ว่าท้ายรถบรรทุกเนี่ยมันคว่ำครอบผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ จนมันกลายเป็นภาพที่สะเทือนใจชาวบ้านทุกคนครับ คนที่ดำน้ำลงไปก็บอกประมาณว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเหมือนประมาณว่าเธอยังรอให้ช่วยอยู่ เขาเนี่ยเหมือนกับยังคงไม่ไปไหน ทว่าสุดท้ายครับชาวบ้านเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าท้ายรถบรรทุกเนี่ยมันหนักเกินกว่าที่คนเนี่ยจะยกไหว จากนั้นไม่นานครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็ค่อยๆเสียชีวิตอย่างทรมาน ชาวบ้านเนี่ยพยายามจะลงไปช่วย แต่ละคนเนี่ยก็ต่างพากันน้ำตาไหลด้วยความสงสาร มาทราบชื่อภายหลังครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยชื่อว่าแดง เธอกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดเช้าเพื่อที่จะซื้อกับข้าว ส่วนคนขับรถบรรทุกเนี่ยปลอดภัยครับ ชาวบ้านช่วยกันทุบกระจก แล้วก็เอาร่างของคนขับออกมาได้ หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ประมาณปีกว่าๆได้มีงบประมาณสร้างสะพานใหม่ คนงานที่มาสร้างสะพานส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างด้าว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ได้สร้างที่พักชั่วคราวด้วยสังกะสี อยู่ตรงข้างล่างใต้สะพานนี้เอง